สวัสดีครับ พบกับช่องสืบฮีตสานน้อยอีกแล้วครับ อีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้ก็มานอนเฝ้าเขาอยู่หน้านะครับ เดี๋ยวเอาเขามาตากไปก็มานอนเฝ้านะครับ อยู่ตรงไหนตรงหน้านะครับ มื้อนี้ก็ว่าสิไปหา ไต่ปลาในฮอยรถเกี่ยวนะครับเอามาย่างกินนะครับทีนี้ก็ มานอนหน้านะครับ มานอนหน้าครับ พาลูกพาเมียมานอนหน้านะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปหา ไต่ปลานะครับ ในฮอยรถเกี่ยวนะครับเดี๋ยววันนี้เอาลูกชายไปนำนะครับ เป็นคน ถือของให้นะครับ ไป ให้ของมา พุ่นละครับ ไม้กับเป็น หน้ารถเกี่ยวลงมือว่านนะครับ ผมคิดว่าน้ำมันหลายก็เลยว่า สิไป หาจับปลานะครับมองที หน้าที่ว่าปราบเขานกนั่นแหละครับ ไป หมู่บ้านนี่ก็พายุเขานะครับ พายุเขาฝนตกแห้งนะครับ ลมก็แห้งพร้อมนะ นะครับเขาก็ ลมแน่นะครับ เขางานนี้มันบ่สูงนะครับ มันบ่สูงแล้วก็บ่หนาแห้งนะครับ มันก็เลย ลมบ่หลายนะครับมันสิลมเฉพาะหม่องมัน งามแล้วก็หนาแน่นะครับตรงนี้ก็บ่ลมนะครับลมแค่ซ้ำนี้นะครับ แล้วก็สิ ไต่เขียด ไต่เขียดน้อยไปนำนะครับระหว่างทางที่ไป ระหว่างทาง ที่ไปหาหม่องซับปลานะครับ มาแล้วครับตัวแรกครับ ปลาคอบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เกือบหลุดเกือบหลุด ตัวแรกมาแล้วครับ ถอดออก เอามือจับที่ละมือจับถอดออก นะครับ หาไปเนี่ยจังสี่แล้วนะครับ กับปลาที่มันยังบ่ทันเข้าสานะครับ หาไต่นะครับ นี่กันบ่ได้ปลาก็มีแผนสำรองนะครับบักหอยหลายแห่งนะครับ อันนี้เป็นหน้าที่เป็นเกี่ยว วางหลายมือแล้วนะครับแต่ว่าที่หน้ามันหลายๆนี่ ฝนมาเมื่อวานนะครับเมื่อวานตกแห้งนะครับเป็น จังว่าพายุเข้านี่นะครับ น้ำก็เลยขึ้นมาหลายนะครับ ปลาคอตัวนั้นนะจะเป็น หลงนะครับ ลบบ่ทันนะครับเพราะว่า น้ำงานนี้มันขาดเมื่อนะครับมาครับปล่อยตัวนึงนะครับ นี่ครับปล่อยตัวนึงนะครับ นี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เอาเอามือลูบเลย เอามือลูบบ่เอามือจับปลาหลุด
กลัวมันเนี่ย
มันบ่เป็นหยังเอามือจับปลาเลย
จับอย่างเงี้ย
ลูดลง เออลูดลง เอาลูดลงเดี๋ยวบ่ต้องย่าน มันบ่เป็นปลาดุก นี่ครับ เตรียมที่สองไปแล้วครับ เดี๋ยวจะให้เบิ้งไม้นะครับ ที่จริงงานนี้น้ำมันขาดเมื่อแล้วนะครับ แต่ว่าปลาที่เหลือนี่เป็นปลาที่ลงบ่ทันนะครับ ปลาที่ลง ที่ลงบ่ทันนะครับจะเป็นปลาคอกะโตบ่ใหญ่นะครับ ซ้ำ อ่า ดามซ้ำแขนเล็กหน่อยนะครับ ซ้ำแขนหน่อยเล็กหน่อยนะครับ ซ้ำขอแขนหน่อยเล็กหน่อยท่าโลกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมหาเผื่อเอ้ามีหลงเหลืออีกแล้วครับ ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับพี่น้องครับ เดือนหาเนี่ย เมื่อกี้พอตัวหนึ่งนะครับ
น้องพ่อต้องเดินยาก
เมื่อกี้พออยู่นี่นะครับ ผมว่าเพิ่น เจอแล้วนะครับนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นปลาคอรุ่นนี้นะครับกำลังเฮ็ดท่อตากแดดนะครับ นะครับ อ่ากดลงไปเลยกดสองมือเลย กด มือใหม่ครับ พามาไต่ป้าเทือแรกนะครับ ปิดของก่อนปิดของก่อน ครับผม นะ นี่นะครับส่วนหลายก็จะเป็นป้ารุ่นนี้นะครับที่ว่า ลงน้ำหนามมาท่านนะครับ ผมเป็นวัยรุ่นมันก็ ข้าได้เรียนอยู่นะครับ หมูเขาไปหอไซกับบริหูเรื่องนะครับ หนามบกมือแล้วตัวใหญ่ๆไปก็เขาสามือแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปหมายหลักเขานะครับ นี่น่าจะมืดแล้วนะครับ พวกนี้เป็นหลงนะครับ มาถึงแล้วนะครับนี่เป็นไม้รักนะครับหน้าที่ผมปราบเขานกนะครับ หน้านี้ น้ำยังหลายนะครับเดี๋ยวสิผ้า แลบแรงนี่ไต่ลอกกันแท้ก่อนนะครับแล้วก็ยังสี ไต่ลอกกันแท้ก่อนยังสียางในคลองรถเกี่ยวนะครับ
อืมใช่ไหมนะโอ้ไม่ใช่ของ
อันนี้เกี่ยวหมู่บ้านนะครับ น้ำนี่ค่อนข้างสีดำเนี่ยนะครับ เพราะว่าดินมันเป็นดินต้มนะ แล้วก็เลิกน้ำนะครับแล้วสิแนมยากเนี่ยครับ เพราะว่าน้ำในนี้ยังค่อนข้างเลิกนะครับ ครับนี่ครับเป็นผลงานที่ได้มานะครับ เนื่องจากน้ำขุ่นเนี่ยบ่เห็นโตปลานะครับ แล้วก็น้ำค่อนข้างเลิกเนื่องจากฝนตกนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ เป็นบักหอยเชอรี่นะครับเดี๋ยวจะเก็บบักหอยเชอรี่มา ย่างแล้วก็ก้อยกินกับข้าวแลงนะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บบักหอยเชอรี่นะ น้ำ บ่หลายนะครับ หอยเชอรี่ หมองน้ำยังหลายๆนะครับหอยเชอรี่หน่วยใหญ่ๆเพิ่น สิยังบ่ทันได้เข้าในนะครับ เอาไปเก็บ ก็สิเก็บง่ายนะครับเดี๋ยวเหลือก็หน่วยใหญ่ๆนะครับ ขอบคุณนะครับ เต็มนะครับ เดี๋ยวเดียวครับแอบหาหน่วยใหญ่ๆนะครับตอนนี้สิเป็นหน่วยน้อยนะครับ หลายนะครับกันสิเอา หน่วยน้อยนี่ผมมีแนวใส่นะครับ แล้วเหลือก็หน่วยใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ หอยเชอรี่ครับ เอาสิเอามาย่างแล้วก็ ย่างก่อนนะครับย่างบ่ได้ต้มนะครับย่างแล้วก็มาหั่น หั่นแล้วก็สิเอา คนแจ่วเลยนะครับ รสชาติมันก็สิแซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มันสิมีกลิ่นหอมของการย่างย่างเตาถ่านนะครับ เวลาเรามาก้อยสิได้รสชาติ อีกแบบหนึ่งบ่คือกันกับ ตัวที่เราต้มนะครับ มันสิมีความหอมที่ต่างกันนะครับ นี่ครับหอยเชอรี่ยามนี้มันสิอ้วนนะครับ เพราะว่าเพิ่นใกล้สิเข้าไงแล้วนะครับ หน่วยน้อยที่จริงหน่วยน้อยๆนี่ก็ เนื้อหลายกันนะครับก็คือช่วง น้ำใหม่นะครับมันสิบ่ค่อยมี บ่ค่อยมีเนื้อนะครับ สีจอย ตัวนี้ก่อนเพิ่นสิเข้าง่ายเพิ่นก็สิสะสมอาหารนะครับ โอ้นะครับเป็นน้ำๆอยู่นะครับ แต่ห่างน้อยหน่อยนะครับ โอ้โหน้ำลึกแห้งครับ ลึกนะครับน้ำ เกือบเที่ยงพวกเรานะครับ เพิ่นสิบ่ค่อยอยู่ใกล้กันแท้นะครับเพราะว่าใกล้สิถึง เวลาเขาง่ายแล้วนะครับ หาข้างกันแท้นี่ บ่ได้เอาหลายนะครับเอาแค่พอกินนะครับ กินสองคนผัวเมียครับ บ่เอาหลายนะครับแล้วเอาไปให้ลูก กินเล่นนำนะครับแล้วลูกชายเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้นะ นี่ครับโอ้หน่วยนี้ หน่วยนี้ใหญ่นะครับ หน่วยนี้ใหญ่ เจออีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ไงครับ หอยเชอรี่นี่กินบ่หมดนะครับปลาไปยากนะครับ นี่ก็ออกไข่ตลอดปีนะครับคันมีน้ำมันก็อยู่ส่ำนั้นนะครับ หน่อยๆนะครับเป็นหลอกตา แนมจากถึงฟังว่าได้หน่วยใหญ่นะ นี่นะพอได้ไหม สองหน่วยพอได้นะ มันยางมากกันเนี่ยเบิ่งไว้หลายเลยว่า มันมาหายเทื่อนึงบ่ฮู้ว่ามันลอยไปทางใดแล้วนะครับ เห็นว่าจังซี่ก็เร็วคือกันนะครับ มันเพิ่นได้ลอยอีหลีนี่ก็ ลีดๆๆคือกันนะครับ ไก่สิพ่อแล้วครับ เพราะว่ากับเขาก็มีปนอยู่แล้วนะครับ ได้ปนป้ามานะครับ หาปนป้ามานอนเฝ้าเขา แล้วก็ แม่เพิ่นซื้อผักสะเดามานำนะครับ เดี๋ยวหา กับเขาเพิ่มอีกจักอย่างไป ใส่กันนะครับ YouTube นี่บ่ค่อยได้ลงเลยครับ เนื่องจากว่าผมเฮ็ดงานประจำนะครับ ตามที่ได้เคย แจ้งไปแล้วนะครับโดนๆสิมีคลิป ออกมานะครับ ก็เฮ็ดบ่ได้ว่าสิหวังได้รายได้อิหยังนะครับ ผมคืออยากเฮ็ดซื่อๆนะครับ มีความฝันตั้งแต่ YouTube เข้ามามีบทบาท ใหม่ๆแล้วนะครับว่า อยากเป็นยูทูบเบอร์คือเพิ่นเด้นะครับ วันนี้ซบ โอกาสนะครับซบโอกาส สบโอกาสมีทุนมีหยังในการซื้อโทรศัพท์ ซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็มีเวลาแล้วนะครับ เหลือมีเวลาหลายขึ้นนะครับ ก็เลยเฮ็ดนะครับ ครับ หลายเติบแล้วครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับซ้ำนี่ก็เพียงพอแล้วครับ แต่เดี๋ยวหาเพื่ออีกจักหน่อยนะครับ โอ้ น้ำเลิกนะครับคลองรถเกี่ยว เพียงหัวเขาเลยนะครับ ไปครับไป ย่างหอยกันครับโอ้ งูนะครับ งูเหลื่อมๆเหมือนงูแสงอาทิตย์นะครับแต่มันเป็นงูป่านะครับ แต่เป็นงูกุนคกนะครับบ่อันตรายนะครับ บ่มีพิษนะครับ นะครับ งูนี่บ่มีพิษเลยครับ เป็นงูป่าไปแล้วครับ ที่งูบ่มีพิษก็จริงอยู่นะครับแต่ก็เฮ็ดให้เราตกใจได้นะครับ เฮ็ดจะตกใจนะครับขึ้นชื่อว่างูนี่ ให้เราสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามีพิษนะครับ ถ้าเราบ่เผื่อเราบ่รู้จักหรอกครับว่า งูใดมีพิษบ่มีพิษแต่คันไผรู้ก็ดีครับ คันไผบ่รู้ก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามีพิษเด้อครับ อย่าเข้าใกล้ แต่ว่าถึงงูบ่มีพิษนี่คันถูกกัดนี่ก็ อาจจะติดเชื้อ ได้นะครับ อาจจะมีเชื้อโรคมีแบคทีเอ่อแบคทีเรียอยู่ใน น้ำลายในแขวในหยังเพิ่นนะครับ พวกงูที่อยู่นำดิน สัตว์ที่อยู่ในดินในหยังนี่คันได้กัดได้หยังนี่ก็มีเชื้อบาดทะยักคือกันเด้อครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้กัดดีที่สุดนะครับ บ่ว่าสิเป็นงูมีพิษหรือบ่มีพิษนะครับ ไปครับไม่พอแล้วครับ เดี๋ยวเราไปย่างบักหอย ก้อยกันนะครับ นี่ครับ รถจอดนี่ เฝ้างัวนะครับ ทุกปีผมจะได้มานอนเฝ้างัวมานอนเล่นนานะครับ ปีนี้เดี๋ยวติดภารกิจ นำเวียกนำงานนะครับบ่ได้มานะครับ ปกตินี่สินอนมักออกมานอนนานะครับ นี่ ของงัวก็มีกับพริกนี่กิน นี่ เดี๋ยวสิเอา
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่ครับเดี๋ยวสิย่างบักหอยก้อยกินนะครับ
ป้าเนาะ
นี่ก็พร้อมนอนแล้วนะครับ ไปครับเดี๋ยวมาย่างหอยกันครับ ครับ ครับนี่ก็ จีหอยเตรียมสิ เอามาก้อยนะครับ หอยนี่ก็สิจีให้เพิ่นแห้งๆแน่นะครับ ให้เปลือกเพิ่น ทั้งล่างใหม่นะครับหัวก็สิสุกพอดีกินก็สิหอมนะครับเวลาเอามา คนกับแจ่วพริกป่นนี่มันสิแซ่บนะครับ เดี๋ยวจีเสร็จจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับนี่ก็เป็นปลาที่ไปซับมา วางเริ่มต้นคลิปนั่นนะครับ ผมตอนนี้หอยก็ สุกแล้วนะครับ นี่ผมก็หั่น สำหรับสิเอามาก้อยนะครับจากถ้วยน้อยน้อยๆยุ้มนึงนะครับ กินซ้ำนี่ก็พอแล้วนะครับแล้วก็จะมีป่นนะครับผักกับ ผักกับก็สิมี ผักมันป่านะครับ เขือพ่วงนะครับ ผักสะเดานะครับ แข็งอันนี้ก็ยอดผัก ลิ้นฟ้านะครับ ยอดผักลิ้นฟ้าเก็บมาสองยอดนะครับ พอแต่กินเบิดนะครับบ่ได้เก็บหลายป่นนี่ก็เป็น ป่นปลาคอนะครับ ป่นปลาคอหน่อยใส่ขิงกระชายนะครับ แจ่วที่เราซื้อมาคนนี่ก็ เป็นแจ่ว พริกป่นบีบบักนาวซื่อๆนี่แหละครับ ครับ ผัก หอมเปรี้กับต้นหอมนะครับ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆครับ สูตรนี้ลองเบิ่งเลยครับ ย่างแล้วก็เอามาคนจั่งซี้นะครับ แต่อันนี้บ่มีข้าวคั่วนะครับให้มีข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วนำก็สิ หอมไปอีกแบบนะครับ แจ่วพริกป่นบีบบักนาวใส่ ใบมะกรูด ใส่ผักชีผักชีมาแล้วนะครับ ส่วนปลาลูกๆเพิ่นก็ จัดการเรียบร้อยนะครับ นะครับ นะครับ ชิมมันก่อนนะครับ อืม พอดีครับ โอเคใส่จานครับ ครับผมก็ เสร็จเรียบร้อยพร้อมกินครับ นี่ก็เป็นข้าวไหม้นะครับ ข้าวไหม้หอมๆเลยนะครับผมข้าวไหม้กับสีเหนียวๆแน่นะครับ หอมนะครับรสชาติหอม นี่เป็น ก้อยผงหอยนะครับ หน้าตาอาจจะพอสวยงามแต่ว่ารสชาตินี่สุดยอดแน่นอนครับ ป่นปลาครับ ป่นปลาผักแกมผักสะเดา อันนี้ผักสะเดาตลาดครับส่วนผักพวกนี้เก็บค้าง อยู่ในสวนเจ้าของนี่นะครับครับผมอันนี้ขอตัวกินข้าวกันนะครับคลิปนี้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ